ยายทำอะไร ยายทำอะไร มาแอบดู
เอายายดวง
อะไรกล่าว
อะ
ไอ้ว่าอะไรกล่าว
เออ ไม่รู้แหละ
ไอ้นุก ไอ้นุกมาเอายังเมื่อกี้
นุกเอายัง
เจ๊
อีกรอบ
แม่แม่เจ๊แม่
มาเช้าขออีกรอบนึง
หนูมาเช้า
มาเช้า
ก่อน
ผมก็มาเช้าครับ
ไม่เห็นยายนกอะไรมาก่อน
ผมมาก่อน
เมื่อกี้ยายจ่ายให้
ตายแล้ว พอแล้วอ่ะ เดี๋ยวรอ
นี่เราได้เลขอะไร
เดี๋ยวรอของเจ๊เบนต่อครับ เจ๊เบนทองแดง
อุ้ย อันนี้เลขอะไรนี่ อุ้ย
ปีใหม่
ตายแล้ว เลขที่เลขหวยตรงกับหนูเลย
เลขอะไรจะดู
อันนี้เลขอะไรนี่
เอา ไอ้ตรงเลย
ยังมองไม่เห็นเลขเลย
ไม่
16 16
16 ไง ก็เลขที่ซื้อลอตเตอรี่ไง 16 15 16 616
ตรงเลขลอตเตอรี่หนูเลย
616
ป้ารถไประเบียงสอง
นี่ไง 616 ไป I have mango sticky rice for you.
มารถไปรับ
You want I bring?
กิ๊กจัดไอ้นกจัดการนะตรงเนี้ยแบ่งกันกินทั่วหน้าเลย
อั่งเปา อั่งเปา อั่งเปา
นี่เด้ป้าไหมมาป้าไหม
ป้าไหมเร็ว ต่อแถว ต่อแถว ต่อแถว
คุณยาย คุณยายแจกทิป
คุณยายแจกทิป
นี่คุณยาย คุณยาย
ไปจุดธูปไหว้กันเด้อ สามดอกอ่ะ ไหว้ศาลที่ร้าน จ้า จ้า ไปไหว้เลย มาป๋ามา
เอาคุณยายแจกทิปเร็ว
เอา
ครับ
ไอ้พวกเล็กพวกที่เขามาไม่ใช่เอาเขามา
มาแล้ว จะทยอยมา เอา เร็วเร็วมาเอา
คุณยายให้ทิป
ให้ทิปเป็นขวัญถุงเฮงๆรวยๆ วันนี้เราได้ทิปกันเยอะๆ ยอดมาแล้ว วันนี้ลูกค้าเยอะๆ ลูกค้าเยอะๆ ลูกค้าแจกทิปเลย ไอ้นุชมาเอาเร็ว คุณยายให้ทิป คุณยายให้แบงค์ใหม่ ขวัญถุงปีใหม่
เป็นขวัญถุง
ฉันมารับได้ไปแล้ว จะไปส่งอาการจะขึ้นรถฉัน
ไม่ พี่ไปด้วย
มา
We go second restaurant ระเบียงสองไปไหม เนอะ โอเค You go eat sticky rice mango. I make for you already. นี่ค่ะ
มารับทิปกับคุณยาย นู่นตะโก้
นี่ค่ะ
ไป